ลูกสาวดาราดัง เรียนจบขึ้นอนุบาลสาม พ่อแม่ภูมิใจ คว้ารางวัล Confident creator ลูกไม้หล่นใกล้ต้นจริงๆ สำหรับน้องแตงไทย ลูกสาวแจ๊ส ชวนชื่น แจง แจงจิต ที่น่ารักน่าเอ็นดู แถมกล้าแสดงออกเก่งเหมือนคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งพี่ๆแฟนคลับจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักพัฒนาการของน้องแตงไทยอยู่บ่อยครั้งผ่านอินสตาแกรมแจงจิต ล่าสุดคุณแม่แจงจิตได้โพสต์ภาพสุดแฮปปี้และปลื้มในตัวลูกสาวสุดๆ เมื่อน้องแตงไทยเรียนจบขึ้นอนุบาลสามแล้ว แจงจิตก็ได้เผยความในใจว่างานจบของเด็กเล็ก ทำไมพ่อแม่ตื่นเต้นกว่างานเช้าแบบเช้ามาก นางแอบเกี่ยวรางวัล Confident creator มาฝากพ่อนางด้วย ท่ามกลางพี่ๆแฟนคลับแสดงความยินดีกับคนเก่ง แต่งานนี้ก็หลุดโฟกัสชมความสวยของแม่อีกด้วยจ้า